สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Podcast HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของภาวะผู้นำกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ จริงๆเรื่องราวของผู้นำเนี่ยจะว่าไปมันก็คุยกันได้อย่างไม่รู้จบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณลักษณะที่ดีหรือไม่ดีนะฮะในแต่ละยุคแต่ละสมัยคุณลักษณะของผู้นำมันก็แตกต่างเปลี่ยนแปลงกันไปตามสภาพแวดล้อมอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นในแต่ละช่วงเวลาใช่ไหมฮะ ในช่วงระยะเวลาตอนนี้ก็เหมือนกันช่วงนี้จนกระทั่งอาจจะอีกในช่วงสัก สี่ถึงห้า ปีข้างหน้านับจากวันนี้ครับตัวผู้นำเองเนี่ยก็คงต้องมีการเปลี่ยนแปลงถูกไหมฮะ ผมเชื่อว่าจริงๆแล้วในในมุมผมนะครับ ผู้นำขององค์กรนะฮะ คือคนแรกที่จะต้องลุกขึ้นมาปรับเปลี่ยนอะไรต่างๆนะครับจะคาดหวังให้พนักงานเปลี่ยนก่อนเนี่ยผมเชื่อว่าอันนี้อันนี้ไม่น่าจะถูกต้องนะครับสิ่งที่ผู้นำที่ดีควรจะต้องเป็นก็คือโดยเฉพาะในยุคนี้นะฮะที่เป็นยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีต่างๆนานาที่มันเปลี่ยนไปค่อนข้างจะเร็วมากนะครับยิ่งทำให้ผู้นำเองต้องตื่นตัวแล้วก็คุ้นเคยกับสิ่งที่เราเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับในยุคอดีตเราอาจจะเปลี่ยนช้านะครับผู้นำก็อาจจะมุ่งเน้นไปในคุณสมบัติด้านอื่นๆเช่นเรื่องของการมองไปข้างหน้าบ้างนะฮะการแก้ไขปัญหาการคิดในเชิงกลยุทธ์อะไรพวกนี้นะครับแต่ในยุคนี้มันไม่ใช่ละยุคนี้นี่มันต้องปรับต้องเปลี่ยนกันอยู่ตลอดบางบางองค์กรนี่หนึ่งปีนี่เปลี่ยนหลายรอบเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิธีการทำงานเรื่องของ product เรื่องของแนวคิดอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ในมุมของภาวะผู้นำเนี่ยได้มีโอกาสอ่านหนังสือเล่มใหม่ นะของจอห์น ซี แม็กซ์เวลล์นะครับที่เขาใช้ชื่อหนังสือว่า Leadership นะฮะแต่คำว่า shift เนี่ยแทนที่เป็น leadership นะฮะไม่ใช่เขาใช้คำว่า shift shift ที่แปลว่าเปลี่ยนนะฮะก็เล่นคำกันไปนะครับซึ่งหนังสือเล่มนี้แค่บทนำนะฮะแค่อ่านอ่านจบแค่บทนำเนี่ยเราก็ได้เห็นภาพบางอย่างแล้วว่าพื้นฐานของการเป็นผู้นำในในยุคต่อจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยคุณสมบัติบางอย่างในอดีตที่เราเคยยึดมั่นถือมั่นว่าผู้นำจะต้องเป็นแบบเนี้ย บางตัวนี่ต้องเรียกว่าทาง ผู้เขียนนะฮะบอกเลยว่ามันอาจจะใช้ไม่ได้ต่อไปแล้วในยุคอนาคตนะครับผู้เขียนได้อ้างถึง การศึกษาเรื่องของภาวะผู้นำของ Economist Intelligence Unit นะครับซึ่งเขาได้ศึกษาคุณลักษณะของผู้นำที่มีความสำคัญมากๆในยุคอนาคตก็คือในอีกสัก สามถึงห้า ปีข้างหน้าที่มันจะไปถึงเนี่ยนะครับคือที่เขาบอกว่าเขาไม่มองไกลเพราะว่ามันอาจจะเปลี่ยนอะไรไปอีกก็ได้แต่ว่าในช่วงระยะเนี้ยอนาคตข้างหน้าอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ยตัวผู้นำเองเนี่ยจากวันนี้ถึงวันนั้นเนี่ยจะต้องมีคุณลักษณะสำคัญสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยอยู่สามประการนะครับประการแรกก็คือ The ability to motivate staff นะครับก็จริงๆถ้าแปลเป็นไทยก็คือความสามารถที่จะจูงใจพนักงาน staff นะฮะก็คือพนักงานที่เขาดูแล แต่ผู้นำในยุคนี้จะต้องสามารถสร้างแรงจูงใจให้กับทีมงานได้อย่างมากทีเดียว เพราะว่าอย่างที่หลายท่านอาจจะทราบกันดีอยู่นะครับว่าพนักงานในยุคสมัยนี้ เอ่อ เรื่องของแรงจูงใจบางทีมันมันขาดได้เอาง่ายๆเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นแรงจูงใจในการทำงานนะครับแรงจูงใจในการใช้ชีวิตของตัวเอง passion ในชีวิตตัวเองเนี่ยสังเกตว่าเด็กหลายคนนี่ยังมองไม่ออกเลยนะครับว่าชีวิตตัวเองจะเดินไปยังไงไม่รู้ว่าเป้าหมายของชีวิตคืออะไรดังนั้นถ้าเด็กกลุ่มนี้เข้ามาทำงานในองค์กรเนี่ยผู้นำเองจะต้องสร้าง motivation ให้ได้ต้องทำยังไงก็ได้ให้คนในยุคนี้ มีพลังนะครับแล้วก็มีแรงจูงใจที่จะสร้างผลงานที่ดี นะผู้นำจะไม่เหมือนในในอดีตแล้วนะครับก็คือคำว่า ability to motivate เนี่ยมันไม่ใช่แค่เพียงการไปกำหนดนโยบายการจ่ายค่าจ้างเงินเดือนคงไม่ใช่แล้วนะครับในผู้นำในยุคใหม่เนี่ยนะครับจะต้องลงไปใกล้ชิดกับพนักงานใกล้ชิดในที่นี้อาจจะเป็นด้วยความรู้สึก นะครับว่าผู้นำสูงสุดขององค์กรกับตัวพนักงานเองเนี่ยจริงๆแล้วโดยกายภาพมันอาจจะไกลนะฮะแต่ด้วยลักษณะของความรู้สึกเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ไกลนักเช่นผู้นำเองแทนที่จะดูแต่งบการเงินอยู่ในห้องตัวเองก็ผู้นำในยุคนี้อาจจะต้องเดินลงมาพบปะกับพนักงานมากขึ้นพูดคุยกับพนักงานระดับล่างมากขึ้นรวมถึงต้องออกไปพบปะกับลูกค้าของตัวเองมากขึ้นด้วย นะเพราะในยุคนี้ลูกค้าเร็วนะครับถ้าผู้นำมัวแต่นั่งอยู่แต่ในห้องแล้วก็คอยดูแต่รายงานที่บรรดาผู้จัดการชงขึ้นมาแล้วก็ไอรายงานที่ชงขึ้นมาก็มีแต่ตัวเลขทั้งนั้นเลยซึ่งไม่รู้เลยว่าจริงๆลึกๆแล้วเนี่ยระบบหรือ process ในการทำงานมันมีปัญหาอะไรมากน้อยแค่ไหน เคสอย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นผู้นำประเภทแบบลอยๆฮะความรู้สึกของพนักงานที่มีความรู้สึกถึงความใกล้ชิดกับผู้นำแบบนี้มันน้อยมาก ซึ่งตัวจอห์นซีแม็กซ์เวลล์ก็บอกว่ามันไม่น่าจะใช้ได้ในยุคนี้ละนะครับอันนี้คือตัวที่หนึ่งนะครับ ability to motivate staff ตัวที่สองก็คือ ability to work well across cultures นะครับก็คือพูดง่ายๆว่าเขาศึกษามาว่าในการทำงานในในยุคนี้จนกระทั่งถึงยุคอนาคตเนี่ยเรื่องของ culture เรื่องของ ประเทศต่างๆหรือชนชาติต่างๆเนี่ยนะครับมันจะเริ่ม mix ก็คือผสมผสานกันมากขึ้น นะครับ พรมแดนต่างๆมัน มันมีแค่เพียงกายภาพแต่ในการทำงานมันเริ่มหายไปละ บริษัทหนึ่งองค์กรหนึ่งอาจจะมี พนักงานอยู่ในหลายๆเชื้อชาติหลายๆประเทศมาทำงานร่วมกันซึ่งมันเป็นภาพที่เราเห็นเป็นปกติแล้วก็ชินตากับสิ่งเหล่านี้มากขึ้นนะครับองค์กรหนึ่งแม้กระทั่งองค์กรไทยๆเองก็ตามก็เริ่มมีต่างชาติเข้ามาทำงานด้วยนะครับเรามองไปถึงต่างประเทศก็เริ่มมีถูกไหมฮะถ้าเรามองในองค์กรที่อเมริกาเนี่ยชัดมาก แม้องค์กรจะเป็นสัญชาติอเมริกัน แต่ในองค์กรเนี่ยมีทั้งชาวอเมริกัน มีทั้งฝั่งเอเชีย มีทั้งเม็กซิกันนะครับ มีทั้งทางยุโรปนะครับ ญี่ปุ่น เข้ามาปะปนทำงานกันมากขึ้น ซึ่งผู้นำเนี่ยถ้าจะนำชนชั้นเหล่านี้ที่มีความแตกต่างกันในแง่ของวัฒนธรรมเนี่ยตัวผู้นำเองจะต้องสามารถที่จะทำงานประสานวัฒนธรรมที่ต่างกันได้ด้วย ดังนั้น ถ้าเรามองลึกลงไปนั่นแปลว่าการพัฒนาภาวะผู้นำในอนาคต ซึ่งเราเคยโฟกัสแค่ประเทศตัวเองอย่างเดียวเนี่ยเราทำอย่างนั้นไม่ได้ละ อนาคตถ้าท่านจะต้องนำองค์กรซึ่งมัน mix ระหว่างชนชาติต่างๆเนี่ยนั่นแปลว่าผู้นำจะต้องศึกษาวัฒนธรรมของแต่ละชาติแต่ละประเทศ เพื่อให้เกิดความเข้าใจนะครับว่าวิถีชีวิตของคนแต่ละแบบมันต่างกันยังไง เวลามาประชุมร่วมกัน เวลาเขาทำงานร่วมกันเนี่ยมันน่าจะต้องระมัดระวังในเรื่องอะไรบ้าง เพื่อสุดท้ายแล้วเราสามารถประสาน รอบทิศได้อย่างถูกต้องนะครับ อย่างดีด้วย เกิดความราบรื่นในการทำงาน เกิดทีมเวิร์กที่ดี แม้ว่าจะทำงานกันหลายๆเชื้อชาติก็ตาม อันนี้คือความสำคัญอันดับที่สองนะครับ ก็คือ ability to work well across culture ตัวที่สามนะฮะ ที่จอห์น ซี แม็กซ์เวลล์บอกว่าตัวนี้ ขาดไม่ได้เลยในยุคนี้ต่อเนื่องอนาคตก็คือ ability to facilitate change ก็คือความสามารถที่จะ ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะฮะสนับสนุนส่งเสริมนะครับหรือตัวเองเปลี่ยนซะเองก็ได้นะครับก็คือ facilitate change ที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคต ตัวนี้ผมว่าตัวนี้มันค่อนข้างจะตรงกับยุคยุคอันนี้มากใกล้ตัวท่านมากหน่อยนะครับ เพราะว่าสังเกตได้ชัดมากว่าการเปลี่ยนแปลงในยุคนี้มันมันเห็นชัดอะแล้วมันเร็วด้วยนะครับ ปีปีหนึ่งเนี่ยมันไม่เหมือนในยุคสมัยก่อนสักสิบ สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยการเปลี่ยนแปลงอะไรเราเห็นนะแต่มันก็ไม่ค่อยเร็วมากนัก แต่ในยุคนี้หนึ่งปีหนึ่งปีเนี่ยนะฮะการเปลี่ยนแปลงนี่บางทีมันมันกระโดดมากจนกระทั่งประชาชนธรรมดาอย่างเราๆเนี่ยบางครั้งเราก็ตามเทคโนโลยีไม่ทันเหมือนกัน ในการบริหารจัดการก็เหมือนกัน ตัวผู้นำเอง ถ้าเรารู้แล้วว่าการเปลี่ยนแปลงมันเร็วขนาดนี้ผู้นำจะมัวแต่ยึดความสำเร็จในอดีต แล้วก็บอกว่านี่แหละฉันจะทำแบบนี้ต่อไปในอนาคตเนี่ยมันก็คงไม่ได้แล้วถูกไหมครับ เพราะว่าตัวผู้นำถ้าไม่ขยับก่อนผู้ตามหมดสิทธิ์นะฮะ เห็นมาหลายองค์กรแล้วนะฮะผู้ตามบางครั้ง กระตุ้นแล้วก็อยากจะขยับ เพราะว่าคนที่เป็นพนักงานเขารู้อะฮะเขาใกล้ชิดกับลูกค้าเขาใกล้ชิดกับ process การทำงาน บางครั้งเขาออกตัวก่อน แต่ผู้นำก็มาหยุดเขาว่าก็บอกว่าไอ้ที่ทำเนี่ยอดีต เราสำเร็จมาแล้วทำไมเราต้องเปลี่ยนทำไมคุณต้องมาเปลี่ยนแปลงอะไรให้มันเร็วนักช้าๆบ้างก็ได้นี่คือสิ่งที่ผู้นำในยุคหนึ่งมักจะกระตุ้นแล้วก็เตือนพนักงานที่ออกตัวเร็วไปหน่อยแต่ในยุคนี้มันไม่ใช่แล้วนะครับยุคนี้ผู้นำจะต้องออกตัวให้เร็วกว่าปกติ ถ้าเราเริ่มเห็นอะไรบางอย่างมันแวบเข้ามาเริ่มเห็นเทคโนโลยีเริ่มเห็นแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ นะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความก้าวหน้าในมุมของเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆเนี่ยท่านจะต้องคิดละว่าเราจะเอาสิ่งเหล่านั้นน่ะมาทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในการทำงานขององค์กรเราได้ยังไง นี่คือสิ่งที่ผู้นำจะต้องคิดแล้วก็กระตุ้น ถ้าผู้นำคิดไม่ออกนะฮะหรือมองไม่เห็นไม่เป็นไรนี่ฮะถูกไหมครับ ถ้าท่าน facilitate ให้เกิด change ให้ได้ก็คือสามารถที่จะกระตุ้นส่งเสริม หรือสร้างบรรยากาศในองค์กรให้มันเรียกว่ามันมีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเปลี่ยนแปลงอะครับ พนักงานคิดอะไรมาผู้นำก็รับผู้นำก็รับฟัง คือไม่ใช่คิดอะไรมาปุ๊บเจอบล็อกตลอด อย่างเงี้ยเรียกว่าบรรยากาศไม่ได้เอื้อกับการเปลี่ยนแปลงเลย ผู้นำเองต้องสร้างสิ่งเหล่านี้บรรยากาศตรงนี้นะครับ ดังนั้นตัวผู้เขียนเล่มนี้คือจอห์นซีแม็กซ์เวลล์นะครับเขาก็บอกว่า สาม ตัวนี้นะครับ ถ้าสรุปสั้นๆอีกที สาม ตัวนี้ก็คือความสามารถในการ motivate staff ก็คือจูงใจพนักงานอันที่ หนึ่ง อันที่ สอง คือความสามารถที่จะทำงาน cross culture นะครับ ก็คือต่างวัฒนธรรมกันได้ อันที่ สาม ก็คือความสามารถที่จะสนับสนุนเกื้อหนุนการเปลี่ยนแปลงที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคต สาม ตัวนี้ตัวผู้นำเองจะต้องมีskill พื้นฐานอยู่ตัวหนึ่งก็คือ adaptability ซึ่งแปลเป็นไทยก็คือความสามารถในการที่จะปรับตัวเองให้เร็ว adapt นะฮะก็คือปรับตัวเองให้เร็ว ไม่ว่าจะคนที่เข้ามาจะ motivate คนอื่น เราก็ต้องปรับตัวเองให้เข้าใจคนอื่น ถูกไหมฮะ เข้าใจพนักงานว่าเขาคิดยังไงแบบไหน เราก็ต้องปรับให้เร็ว ก็คือต้อง adapt ความรู้สึกของคนอื่นให้ได้ อันที่สองในการที่จะทำงานกับคนที่อยู่ในวัฒนธรรมที่ต่างกัน นั่นแปลว่าเราก็ต้องมีความสามารถในการที่จะ adapt อีกเหมือนกัน ก็คือปรับตัวเองให้เห็นแล้วก็เข้าใจมุมมองของคนต่างวัฒนธรรมให้มันชัดเจนแล้วก็มากขึ้นด้วย อันที่ สาม เรื่องของ facilitate change อันนี้เลี่ยงไม่ได้นะครับ ผู้นำเองจะต้องมีความสามารถคือเรื่องของปรับ adaptability เนี่ยมาก เพราะฉะนั้น สาม ตัวนี้ถ้าเราจะทำให้มันได้ผลความสามารถทั้ง สาม อย่างข้างต้นนะครับ ตัวผู้นำจะต้องฝึกอยู่อย่างหนึ่งก็คือฝึกเรื่องของความสามารถในการปรับตัวเองให้เร็ว ที่ภาษาอังกฤษเขาชอบใช้คำว่า adaptability เนี่ยนะฮะ ย้ำกันอีกรอบหนึ่งนะครับคำว่า adaptability เนี่ยถ้าเราแปลกันตรงๆนะครับ ถ้าเราเปิดพจนานุกรมภาษาอังกฤษเขาก็จะเขียนว่า ability to change or to be changes นะครับ to fit new circumstance ก็คือความสามารถที่จะเปลี่ยนหรือถูกเปลี่ยน เพื่อให้มัน fit ให้มันเข้ากับสถานการณ์ต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นในแต่ละยุคแต่ละสมัย เราจะอยู่นิ่งๆ ไม่ได้เราบอกว่าเนี่ยสถานการณ์มันต้องเปลี่ยนเข้าเราสิเราเนี่ยเราเราแบบนี้เราเราเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ในยุคนี้และอนาคตมันเป็นอย่างนี้ไม่ได้ คิดอย่างนี้ไม่ได้อีกแล้วนะครับ อีกเช่นกันนะครับ ก็ผู้เขียนเองก็อ้างการศึกษาจากสถาบันที่เขามีชื่อว่า Right Management นะครับ แล้วก็งานวิจัยอีกหลายเล่มเลยนะฮะที่ผู้เขียนเขาอ้างอิง ก็มีหลักฐานยืนยันว่าจริงๆแล้วในองค์กรยุคใหม่เนี่ย ในประเทศอเมริกานะครับ รวมถึงบ้านเราเองที่ผมสังเกตเห็นก็ยืนยันได้เหมือนกันกับข้ออ้างอิงที่เขาใช้ เขาแจ้งมาว่ามีหลักฐานชัดเจนเลยนะครับว่าคุณสมบัติของพนักงานเนี่ยที่ เอช อาร์ หรือที่ผู้บริหารในองค์กรในยุคปัจจุบันเริ่มที่จะมองหาคนในยุคนี้มากขึ้น ก็คือคุณสมบัติที่เราเรียกมันว่า adaptability นี่แหละ หลายองค์กรในบ้านเราก็เริ่มใช้คำนี้ใส่เข้าไปใน core competency ของบริษัทนะฮะใส่เข้าไปใน managerial competency ของผู้บริหารก็มีนะเพื่อทำให้เป็นสัญญาณเตือนกับพนักงานนะครับ ว่าขณะนี้องค์กรกำลังให้ความสำคัญกับการเปลี่ยนแปลงนะ คุณจะยึดมั่นในความสำเร็จในอดีต คุณจะยึดเอาความรู้ที่คุณมีเยอะแยะทักษะที่คุณมีในอดีตมาใช้ในปัจจุบันและอนาคตต่อไปเนี่ย มันอาจจะเป็นไปได้ยากแล้ว มันคงต้องมีการ adapt มีการปรับ มีการเปลี่ยน มีการศึกษาอะไรบางอย่างเพิ่มเติมไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือคุณสมบัติของผู้นำที่ดีนะครับ โดยสรุปนะครับ ผู้นำในยุคนี้ถ้าเราจะนำองค์กรได้นะฮะ ตามข้ออ้างอิงของจอห์นซีแม็กซ์เวลล์ที่เขียนอยู่ในหนังสือเรื่อง Leadership นะครับ ก็คือผู้นำที่ดีจะต้อง adapt shift นะฮะ change นะฮะ ก็คือปรับเปลี่ยนนะครับ ปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงเนี่ยต้องต้องมีทักษะตรงเนี้ยไม่อยู่กับที่อะครับ คือต้องเปลี่ยนผู้นำที่ดีต้องไม่อยู่กับที่ละ จะต้องมองหาช่องทาง จะต้องมองหาลู่ทาง จะต้องมองหาอะไรที่มันดีขึ้นกว่าเมื่อวานนี้ตลอด โอเคนะครับ ผมก็ฝากไว้สำหรับท่านที่จะพัฒนาผู้นำหรือท่านที่จะออกแบบ Managerial Competency ให้กับ Leader ขององค์กรท่าน ก็ลองมองประเด็นที่ทางจอห์นซีแม็กซ์เวลล์เขาได้อ้างอิงไว้ตรงนี้ด้วย เพราะว่ามันเป็นประเด็นที่ใช้ได้จริงๆนะฮะ ไม่ได้เป็นทฤษฎีจ๋า แต่ก็สามารถเอามา apply เอามาปรับปรุงประยุกต์ใช้กับการทำงานจริงขององค์กรท่านได้นะครับ ก็ฝากไว้พิจารณาเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะฮะ ขอบพระคุณมากครับ พบกันครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ